สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีเทคนิคที่ผมเอาไว้ใช้สำหรับการหาคำนวณพื้นที่ของ SketchUp นะครับคำสั่งตัวนี้ก็คือคำสั่ง area นะครับ ทีนี้เนี่ยการตัวนี้เนี่ยผมไว้สำหรับให้ SketchUp นะครับ มันคำนวณพื้นที่ให้เราว่า งานของเราเนี่ยมีพื้นที่กี่ตารางเมตรนะครับอ่ะเราก็ใช้ตัวนี้ได้ แต่ทีนี้เนี่ย SketchUp เนี่ย มันก็จะมีเทคนิคหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเราจะให้มันคำนวณพื้นที่แบบให้มันรวมให้เราทันทีเลยนะครับอ่า ลองมาดูว่า มันจะมี คำสั่งอะไรนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่างแรกเนี่ยถ้างานของเราเนี่ยของผมมันจะเป็นงานแนวสถาปัตย์นะครับ พวกงานก่อสร้างอะไรเงี้ยครับ งานของผมจะเกี่ยวกับหน่วยเป็นเมตรซะส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาผมจะคำนวณหาเป็นตารางเมตรนะครับ อย่างแรกเนี่ยผมต้องแน่ใจว่างานที่ผมเขียนอยู่เนี่ยหน่วยที่ตั้งเนี่ยมันเป็นเมตรนะครับ หน่วยตรงนี้นะ วิธีเช็คของเราอย่างแรกเนี่ยเราต้องไปดูที่ Windows นะครับ Windows แล้วก็ Model นะครับ Info แล้วก็ Unit ตรงนี้ อ่านะฮะให้หน่วยมันเป็นเมตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทีนี้มันเป็นเวอร์ชันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้มันมันมันสามารถที่จะ ให้เราเลือก Area ได้ว่าให้บอกเป็นอะไรเซนติเมตรหรือว่ามิเตอร์เป็นตารางเมตร ตารางเซนติเมตรอะไรพวกนี้นะครับเราเลือกได้ตรงนี้ได้เลยอ่ะสมมติว่าผมเซตตามนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยอย่างแรกเนี่ยผมจะ ให้เห็นภาพก่อนว่าถ้าเกิดแบบ มันมีกี่แบบนะครับ เวลาเราจะคำนวณ หา area ของ SketchUp นะครับอ่ะอย่างเช่น ผมคำอ่าผมพิมพ์ตัวนี้สัก หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งนะครับอ่านะครับ ผมก๊อปออกมาสัก สามชิ้นนะครับสามชิ้นนะครับอ่าแล้วก็ ดึงขึ้นมาเป็นก้อนสามก้อนนะครับโอเคประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ย แบบง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ เราจะหาทีละตัวนะครับวิธีก็คือว่าเราคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วมันจะมีเขียนว่า entity นะครับ นี่มันจะบอกตรงนี้ก็คือ ระนาบที่ผมคลิกขวาตรงนี้ก็คือหนึ่งตารางเมตรนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ผมกดชิป ผมคลิกเข้าไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ อ่ามันก็จะบวกให้เราอย่างนี้ ไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมฮะ นี่คือวิธีการคำนวณ area ของ SketchUp นะครับก็คือเราคลิกที่ระนาบคลิกครั้งหนึ่งเราคลิกขวา Entity Info นะครับมันก็จะบอกให้เราแต่ถ้าเกิดเรากดชิปเมื่อไหร่ไปเรื่อยๆเลยนะครับมันจะคำนวณให้เรานะครับประมาณนี้นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆขออนุญาตประชาสัมพันธ์คอร์สการเรียนนะครับ ทางสถาบันนะครับจะเป็นสถาบันสอนคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการออกแบบนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปตาม ดับเบิลยู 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 ดอท สาม ดี ขีดกลาง ดีไซน์เซ็นเตอร์ ดอท คอม เพื่อดูข้อมูลต่างๆในการเรียนได้นะครับ โดยทางสถาบันเรานะครับจะเป็นสถาบันที่สอนสดนะครับก็มีคอร์สจำแนกตามหมวดหมู่ตามนี้นะครับก็จะมี Architecture Engineering and Interior นะครับ Product and Jewelry Visual Effect และก็ Graphic Design นะครับโดยที่หัวข้อ Architecture Engineering and Interior นะครับก็หลักๆเราก็จะมี โปรแกรมสอนนะครับก็มี AutoCAD Revit Architecture SketchUp V-Ray นะครับ Lumion นะครับ สาม ดี Max นะครับ Rhinoceros นะครับแล้วก็ Photoshop สำหรับงานสถาปัตย์นะครับ หากเพื่อนๆนะครับสนใจเรียนนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หัวข้อ Product and Jewelry ก็จะมีสอนหลักๆอยู่สองโปรแกรมนะครับก็มี Rhinoceros กับ Matrix นะครับ อ่าแล้วก็ ทำสามารถเอาไปทำพวก ออกแบบรถยนต์ผลิตภัณฑ์มอเตอร์ไซค์นะครับหรือแม้กระทั่งหลังคาแรงดึงสูงก็สามารถออกแบบได้ด้วยโปรแกรม Rhino นะครับ ส่วน Visual Effect นะครับทางเราก็จะมีสอนหลักๆอยู่สองโปรแกรมก็คือ Premiere Pro เป็นโปรแกรมตัดต่อนะครับ After Effects ครับก็เป็นการใส่ Special Effect ต่างๆนะครับเพื่อความเท่และสวยงามมากขึ้นของวิดีโอนะครับ Graphic Design นะครับก็จะสอนอยู่สองโปรแกรมก็คือ Photoshop กับ Illustrator นะครับ หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถกดได้ที่ตรงนี้ครับ คลิกซ้ายไปหนึ่งทีนะครับถ้าต้องการโทรก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยครับ นะครับหรือกดแอดไลน์ก็กดตรงนี้ได้ครับ จะมี คิว อาร์ Code ให้เพื่อนๆแอดไลน์ได้นะครับ หรือ Messenger ก็ได้นะครับถ้าใครเล่น Facebook ก็กด Messenger เพื่อติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ อ่านะครับหรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า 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 สาม นะครับ อีเมลนะครับ ที ดี ดีไซน์เซ็นเตอร์ แอท ฮอตเมล ดอท คอม นะครับ หรือ ไลน์ นะครับจะเป็น แอท ไซน์ สาม ดี ดีไซน์เซ็นเตอร์ นะครับ เพื่อนๆสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับไม่เรียนไม่เป็นไรนะครับอยากก็ได้ข้อมูลอะไรไปเสนอ เจ้านายต้องการไปเสนอราคาต่างๆนะครับทางสถาบันสามารถทำให้ได้นะครับขอแค่เพื่อนๆติดต่อสอบถามมาได้ก่อนนะครับทางเรา ยินดีให้ข้อมูลทุกอย่างนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ่านี่คือแบบแรกนะครับ หรือแบบที่สอง แต่ว่าแบบที่สองของผมเนี่ย สมมุติว่าผมมีการเทสีเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่าสมมุติว่าผมอยากจะรู้ว่าตรงนี้อ่าสีที่ผมเทตรงเนี้ยมันมันพื้นที่เท่าไหร่นะครับ สมมติว่า ผมใช้สี color แล้วกันนะครับ color ก็จะเป็นตัว อ่ะผมใช้สีนี้ก่อน เทลงไปก่อน นะครับ เทไปสองอันเลย อ่านี่สามชิ้นนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับให้เรา เทก้อนนี้ดีกว่า เทฝั่งนี้ นะครับ ตอนนี้คือจะเห็นว่าสีแดงของผมเนี่ยผมเทอยู่สองด้านนะครับทีนี้ถ้าเกิดผมคลิกขวา Entity Info นะครับ มันก็จะบอก Area ให้เราระนาบเดียวก็คือระนาบที่เราคลิกขวานี่แหละครับก็คือหนึ่งตารางเมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมจะคำนวณว่า ตัวเนี้ยที่ผมเทสีเข้าไปเนี่ย ให้มันคำนวณให้ผมทันทีเลยว่า สองด้านเนี้ยสีเนี้ยครับ มีกี่ตารางเมตรนะครับวิธีก็คือว่าให้เราคลิกขวานะครับคลิกขวาอ่าคลิกขวาทีนี้ เมื่อกี้เราเข้าไป Entity นะครับทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เขียนว่า Area นะครับอ่า Area จะสังเกตว่ามันจะมีอยู่สามข้อให้เราเลือกนะครับมี Select มี Tag มี Material นะครับขั้นตอนนี้เราเลือกเป็น Material นะครับเราคลิกเข้าไปปุ๊บอ่า สองตารางเมตรก็คือว่ามันจะคำนวณ มันจะคำนวณสีที่มันเป็นสีชนิดเดียวกันเป็นเบอร์เดียวกันนะครับอ่านี่คือการทำงานของ SketchUp นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าหรือว่าผมอาจจะ เนี่ยฮะต้องเป็น Color เอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับสองตัวนี้นะครับอ่าที่เป็นเบอร์เดียวกันนะครับมันจะคำนวณให้เราทันที อ่าเดี๋ยวผมอ่าเทตรงนี้ด้วยอ่ะตรงนี้นะครับอ่ะคลิกขวาคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ Area นะครับเลือกเป็น Material อ่าเห็นไหมฮะสามตารางเมตรนะครับเทคนิคตัวนี้เนี่ย ผมเอาไว้ใช้สำหรับ เวลาผมจะคำนวณ การคำนวณหาว่า ผนังตรงนี้ที่ผมจะเทสีเนี่ยจะทาสีเนี่ย มันคำนวณให้ผมเท่าไหร่นะครับอ่ะสมมุติว่าผมก็ใช้เทคนิคนี้เลยนะครับสมมติอ่ะผมสร้างระนาบแบ่งตรงนี้นะครับคร่าวๆแบ่งตรงนี้ขนาดนี้สัก จุดห้าคอมมาจุดห้า enter นะครับอ่าแล้วก็ เดี๋ยวผมเอาสีที่เป็น อ่าตรงนี้นะครับ ผมก็ให้มันคำนวณใหม่สมมติว่านี่คือช่องหน้าต่าง สมมติว่านี่คือช่องหน้าต่างของเราที่เราเจาะที่เราไม่ได้เทนะครับไม่ได้เทสีไม่ได้ทาสีนะฮะเราก็คลิกขวา entity เอ่อ area นะครับเลือกเป็น material เห็นไหมฮะมันจะคำนวณให้เราทันทีก็คือมันจะ คำนวณทั้งหมดเลยนะครับและคือถ้าเกิดเรามีการเท material เบอร์นี้ ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับมันรวมให้หมดนะครับมันจะสะดวกตรงที่ว่าเราไม่ต้องทำอย่างนี้แหละ อ่าเราไม่ต้องทำอย่างนี้ เราไม่ต้องมากดอย่างนี้ละนะครับ แล้วเรามาคลิกขวา Entity Info ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมมันก็จะคำนวณให้เหมือนกัน เห็นไหมฮะ อ่า เพียงแต่ว่าวิธีนี้ถ้าเกิดเราคลิกขวานะครับ Area Material เนี่ย ทีเดียวเลยนะครับ มันจะคำนวณสีที่เป็นสีเบอร์เดียวกันนะครับ ทั้งหมดนะครับ ให้เราทันที ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าเดี๋ยวผมลองเอาสีอื่นดูบ้างนะครับ อ่านะครับ เทไป นี่นะครับ เพื่อเห็นภาพนะครับ นี่นะครับ ให้เรานึกถึงว่านี่คือ material หรือว่าสีที่เราจะเทให้มันนะครับ ให้นึกให้นึกถึงอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาเราคลิกขวาเนี่ย area นะครับอ่า material เห็นไหมฮะ มันจะคำนวณให้เราทันทีว่าสีน้ำเงินเนี่ย มีทั้งหมด กี่ตารางเมตร เห็นไหมฮะ รวดเร็วเลยนะครับ SketchUp นะครับ อ่า นี่คืออีก อีก อีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่า หรือวิธีสุดท้ายก็คือวิธีที่สามก็คือว่าเราคลิกขวา อ่า ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นในในหัวข้อ material แล้วนะครับ ในการคำนวณนะครับ มันจะมี ให้เราคลิกตรง in model นะครับอ่า in model มันก็คือ มันจะเก็บสีที่เราใช้ไว้ใช้ไว้นะครับอ่าอย่างเช่น อ่านี่คือสีน้ำเงินนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าสีเนี้ยที่ผมเทไปในกล่องเนี้ย อ่ามีกี่ตารางเมตร ผมก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ area อ่าเหมือนกันเห็นไหมฮะ จะใช้วิธีคลิกขวา area ตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกัน หรือว่าจะมาที่ตรงนี้ คลิกขวาแล้วก็ area ก็ได้นะครับ มันก็จะคำนวณให้เหมือนกัน นะครับ แต่เราแต่ตรงนี้เราต้องแน่ใจว่าสีที่เราคลิกเนี่ย มันคือสีในชนิดเดียวกับชิ้นงานที่เราเทนะครับ นี้ area เห็นไหมฮะ นี่คือเทคนิคหนึ่งที่ผมเอาไว้ใช้สำหรับ เอามาคำนวณพื้นที่นะครับ ว่า เราใช้ไปทั้งหมดผืนนี้เนี่ยเราใช้ไปทั้งหมดกี่ตารางเมตร โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมา คลิกที่ระนาบหลายชิ้นนะครับ เพียงแต่ว่าให้เราใช้ material ชนิดเดียวกันเทลงไป ตรงพื้นที่ที่เราจะคำนวณนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ